สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ Honda Civic เอฟ บี เครื่องยนต์ พันแปด vtec เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ เดี๋ยวแอมจะลงราคาไว้ด้านล่างนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ขอคนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้กว้างขวางนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบ แล้วก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ คันนี้สเกิร์ตรอบคันแม็กลายสวยเลยนะคะ เครื่องยนต์ พันแปด vtec ค่ะ ภายในนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตค่ะ แอร์แบ็กคู่ พวงมาลัย multifunction ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า เครื่องเสียง standard เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี แอร์ดิจิตอลค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะ คนซื้อได้รับรวมที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ สภาพดีค่ะคันนี้ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ มีสปอยเลอร์หลัง สเกิร์ตรอบคันค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะ เอกสารในการยื่นขอสินเชื่อก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ คันนี้แอร์แบ็กคู่ค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันแปด เบนซิน vtec ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดี น่าใช้ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ เท่มากๆเลยค่ะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ